ตอนเครื่องดื่มสุรา สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ หลายๆคนหน้าตาสดชื่นแจ่มใส เอ๊ะเป็นอะไรกันเอ่ย อ๋อ ใกล้วันหยุดนี่เอง หยุดหลายวันคงวางแผนที่จะไปเที่ยวกันนะครับ เอ๊ะแต่ผมสังเกตเห็นคนเดี๋ยวนี้ไม่ว่าจะไปเที่ยวหรือสังสรรค์กันที่ไหน ก็มักจะดื่มสุราฉลองกันอยู่เรื่อยเลย ที่แย่ไปกว่านั้นนะครับ บางคนขับรถขณะมึนเมา น่าหวาดเสียวจังเลยล่ะครับ กลัวจะเกิดอุบัติเหตุสูญเสียชีวิตและก็ทรัพย์สินได้ ยิ่งคนที่เขาไม่รู้เรื่องต้องมาจบชีวิตเพราะฤทธิ์น้ำเมาแล้วล่ะก็น่าสงสารครอบครัวเขานะครับ อันตรายที่เกิดจากการดื่มสุราไม่ได้มีเพียงเท่านี้นะครับ ผลกระทบอื่นๆก็ยังมีอีกมาก ติดตามชมกันนะครับ สุราหรือเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกชนิด ถือเป็นสารเสพติดประเภทหนึ่งที่ออกฤทธิ์ทำลายจิตประสาท และทำลายการทำงานของร่างกาย ซึ่งจะมีผลทำให้เกิดโรคต่างๆ เช่นโรคตับแข็ง โรคความดันโลหิตสูง มะเร็งที่กระเพาะอาหาร ตับ หลอดอาหาร และโรคระบบประสาท ผู้ที่ดื่มสุรานะครับมักจะประสบกับโรคสมองฝ่อ สำหรับหญิงตั้งครรภ์อาจทำให้ทารกในท้องมีความผิดปกติ เจริญเติบโตช้า มีภาวะปัญญาอ่อน และที่สำคัญเกิดปัญหาครอบครัวตามมาด้วยล่ะครับ และเกิดอุบัติเหตุได้ถ้าขับรถในขณะมึนเมา ตัวเลขผู้ที่ดื่มสุราเริ่มมีมากขึ้นนะครับ แต่ช่วงอายุของผู้ที่ดื่มกลับลดลง จะเห็นว่าวัยรุ่นสมัยนี้นิยมดื่มสุรากันมากขึ้น กระทรวงสาธารณสุขจึงได้ออกประกาศ ห้ามจำหน่ายสุราแก่เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี และขวดสุราจะต้องแสดงรายละเอียดเป็นคำเตือน ห้ามจำหน่ายสุราแก่เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีการดื่มสุราทำให้ความสามารถในการขับขี่ลดลง รวมทั้งการห้ามโฆษณาเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกชนิด ตั้งแต่ตี 5 ถึง 4 ทุ่มครับ และล่าสุดยังได้เพิ่มมาตรการในการขายสุรา โดยกำหนดช่วงเวลาการขายตั้งแต่เวลา 11 นาฬิกาถึง 14 นาฬิกา และเวลา 17 นาฬิกาถึง 24 นาฬิกาเท่านั้น หากฝ่าฝืนนะครับ ก็มีโทษทั้งจำคุกและปรับครับ เมื่อวันก่อนนะครับผมเข้าไปซื้อของที่ร้านสะดวกซื้อ เห็นป้ายห้ามจำหน่ายสุราให้แก่เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีติดอยู่ทั่วร้าน รู้สึกดีจังเลยนะครับ ปัญหาสังคมจะได้ลดน้อยลง ถ้าเราทุกฝ่ายทั้งผู้ซื้อและผู้ขายร่วมมือกันอย่างดีครับ กรมควบคุมโรคห่วงใยอยากเห็นคนไทยมีสุขภาพดี ตอนโรคร้ายหน้าร้อน สวัสดีครับคุณผู้ชมครับในช่วงนี้เกิดสภาวะภัยแล้งประกอบกับในช่วงเดือนเมษายนอากาศร้อนๆอย่างนี้นะครับต้องระวังอย่างยิ่งเลยเกี่ยวกับการบริโภคอาหารและน้ำดื่มและวันหยุดหลายวันอย่างนี้จะไปพักผ่อนหรือไปเที่ยวที่ไหนก็ควรระมัดระวังเรื่องอาหารการกินด้วยนะครับเพราะอาจทำให้เกิดอุจจาระร่วงได้ครับ โรคอุจจาระร่วงหรือโรคท้องร่วงจะเป็นกันมากในช่วงหน้าร้อนนะครับเพราะฤดูร้อนเป็นฤดูที่เหมาะแก่การเจริญเติบโตของเชื้อโรคบางชนิด โรคอุจจาระร่วงที่เกิดจากการติดเชื้อแบคทีเรียมีสาเหตุมาจากการรับประทานอาหารและเครื่องดื่มที่ไม่สะอาดครับเช่นรับประทานอาหารสุกๆดิบๆอาหารที่มีแมลงวันตอมอาหารค้างมื้อน้ำดื่มที่ไม่สะอาดโรคอุจจาระร่วงจะมีอาการถ่ายเหลวตั้งแต่3ครั้งใน1วันหรือมากกว่านั้นครับในบางรายนะครับถ่ายมีมูกปนเลือดแค่ครั้งเดียวใน1วันก็ถือว่าเป็นโรคท้องร่วงแล้วล่ะครับอย่างนี้เรามาป้องกันไม่ให้เกิดอุจจาระร่วงกันดีกว่าครับ วิธีง่ายๆเราควรล้างมือให้สะอาดด้วยสบู่ก่อนปรุงหรือรับประทานอาหารและหลังจากใช้ห้องน้ำด้วยนะครับน้ำที่เราดื่มก็ควรเป็นน้ำต้มสุกจะดีที่สุดครับหรือน้ำขวดสะอาดที่ผ่านอย.เลือกรับประทานอาหารที่สะอาดและปรุงสุกใหม่ๆไม่ควรรับประทานอาหารสุกๆดิบๆหรืออาหารที่มีแมลงวันตอมหากจะเก็บอาหารที่เหลือจากการรับประทานอาหารก็ควรเก็บไว้ในตู้เย็นและก่อนรับประทานอาหารจะต้องอุ่นให้ร้อนทุกครั้งนะครับก่อนที่จะรับประทานผักหรือผลไม้ก็ควรล้างด้วยน้ำสะอาดหลายๆครั้งกำจัดขยะมูลฝอยเพื่อไม่ให้เป็นที่เพาะพันธุ์ของแมลงวัน ถ่ายอุจจาระในส้วมที่ถูกสุขลักษณะและส่งเสริมให้มารดาเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ครับเพื่อให้มีภูมิต้านทานโรคด้วยนะครับ คนที่เป็นโรคอุจจาระร่วงควรกินของเหลวมากกว่าปกติเพื่อป้องกันการขาดน้ำและเกลือแร่โดยการดื่มน้ำต้มสุกที่ผสมผงน้ำตาลเกลือแร่ ORS 1 ซอง วิธีผสมก็ไม่ยากเลยล่ะครับเพียงเทน้ำต้มสุกที่เย็นแล้วจากขวดใส่แก้วแล้วเทผงน้ำตาลเกลือแร่ ORS ใส่แก้วให้หมดซอง คนให้เข้ากัน เทน้ำจากแก้วที่ผสมแล้วใส่ขวดเดิมและเขย่าให้ละลายรับประทานตามขนาดและอายุที่ระบุข้างซองถ้ารับประทานไม่หมดใน1วันก็ให้เททิ้งผสมใหม่อย่าไปเสียดายนะครับรู้ถึงสาเหตุและวิธีป้องกันกันไปแล้วอย่าลืมนำไปปฏิบัตินะครับวันนี้ผมขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ครับ กรมควบคุมโรคห่วงใยอยากเห็นคนไทยมีสุขภาพดี ตอนความดันโลหิตสูง สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับภาวะหรือโรคความดันโลหิตสูงกัน ตามผมมาเลยครับ ความดันโลหิตสูงเป็นปรากฏการณ์เบี่ยงเบนของระดับความดันโลหิตจากปกติที่สูง จนมีผลต่อการทำลายผนังหลอดเลือด และทำลายอวัยวะส่วนปลายที่สำคัญครับ ได้แก่ สมอง หัวใจ ไต จอประสาทตา ค่าความดันโลหิตสูงจะเท่ากับหรือมากกว่า 140/90 มิลลิเมตรประหลอด ปัจจัยเสี่ยงที่เป็นสาเหตุของภาวะหรือโรคความดันโลหิตสูงได้แก่ การบริโภคอาหารเค็ม มัน ภาวะน้ำหนักเกินและอ้วน ดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ ขาดการเคลื่อนไหวออกกำลังกาย ความเครียดเรื้อรังที่ไม่สามารถจัดการได้ครับ ความดันโลหิตสูงส่วนใหญ่จะไม่มีอาการนะครับ แต่เมื่อไปวัดความดันจึงจะพบว่ามีความดันโลหิตสูง และถ้าไม่ได้ควบคุมความดันจะทำให้เป็นโรคต่างๆ ได้แก่ โรคหัวใจขาดเลือด โรคหัวใจล้มเหลว โรคหลอดเลือดสมองหรืออัมพฤกษ์อัมพาต ภาวะไตล้มเหลวเป็นต้น ความดันโลหิตสูงสามารถพบได้ตั้งแต่ผู้ที่มีอายุ 15 ปีขึ้นไปนะครับ ไม่ใช่ว่าจะพบแต่ในผู้สูงอายุ การป้องกันความดันโลหิตสูงสามารถทำได้ไม่ยากครับ โดยลดปัจจัยเสี่ยงต่างๆ ด้วยการดูแลเอาใจใส่ตัวเองมากยิ่งขึ้น เช่น ลดอาหารเค็มจัด มัน อาหารรสจัด เพิ่มการบริโภคอาหารจำพวกเส้นใย ผักผลไม้ ควรบริโภคอาหารปรุงเอง สดใหม่ ควรชิมก่อนเติม กินแต่พอดี ซึ่งในปีนี้นะครับ ทางกรมควบคุมโรค กระทรวงสาธารณสุขก็ได้มีการรณรงค์ความดันโลหิต คือสัญญาณชีวิตในหัวข้อ ลดเค็ม ลดความดัน นอกจากนี้นะครับ ควรลดการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ มีการเคลื่อนไหวร่างกายอย่างสม่ำเสมอ เช่นเดินขึ้นบันได วิ่ง ว่ายน้ำ ออกกำลังกายอย่างน้อยวันละ 30-40 นาทีต่อครั้ง รู้จักผ่อนคลายความเครียด งดสูบบุหรี่ การควบคุมความดันให้อยู่ในระดับปกติได้ ก็จะสามารถป้องกันความดันโลหิตสูง และโรคหลอดเลือดสมอง หรืออัมพฤกษ์อัมพาตได้ครับ ดูแลตัวเองเสียตั้งแต่วันนี้นะครับ อย่ารอให้อายุมากเลยครับ วันนี้ผมต้องขอตัวไปออกกำลังกายก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ กรมควบคุมโรคห่วงใยอยากเห็นคนไทยมีสุขภาพดี ตอนเสียงดังอันตรายที่มองไม่เห็น สวัสดีครับคุณผู้ชมครับได้ยินเสียงของผมชัดไหมล่ะครับถ้าไม่ค่อยได้ยินก็เร่งเสียงโทรทัศน์ได้นะครับแต่อย่าให้ดังเกินไปเพราะอาจเป็นอันตรายต่อหูของเราได้นะครับยิ่งผู้ที่ทำงานในสถานประกอบการที่มีเสียงดังเกินกว่ามาตรฐานเช่นโรงกลึงเหล็ก เทค ผับยิ่งต้องระวังเป็นพิเศษเลยนะครับเพราะการทำงานในที่ที่มีเสียงดังเป็นเวลานานอาจทำให้เกิดความเครียดได้ง่าย ขาดสมาธิในการทำงานการได้ยินการสนทนาลำบากอาจส่งผลให้เกิดอุบัติเหตุได้นะครับและยิ่งถ้าได้ยินเสียงดังติดต่อกันเป็นเวลานานอาจทำให้เซลล์ขนในหูชั้นในเสื่อมและก็ตายลงนะครับส่งผลให้การได้ยินเสียงเนี่ยลดลงจนกระทั่งกลายเป็นคนหูตึงหรือหูหนวกมีการได้ยินเสียงที่ผิดปกติไปจากเดิมซึ่งเป็นความพิการอย่างถาวรไม่สามารถรักษาให้หายได้ครับโดยกฎหมายกำหนดระดับความดังของเสียงที่น้อยกว่า 91 เดซิเบล A มีระยะเวลาที่รับเสียงได้ไม่เกินวันละ 7 ชั่วโมงและระดับความดังของเสียงที่น้อยกว่า 90 เดซิเบล A มีเวลาที่รับเสียงได้ไม่เกิน 8 ชั่วโมงครับที่สำคัญห้ามทำงานในบริเวณที่มีเสียงดังเกินกว่า 140 เดซิเบล A เป็นอันขาดนะครับในส่วนของสถานประกอบการควรมีการป้องกันและควบคุมระดับความดังของเสียงเช่นดิสโกเทคควรเปิดเพลงที่มีเสียงดังสลับกับเสียงเบาบ่อยๆตั้งโต๊ะนั่งให้ไกลจากลำโพงและใช้วัสดุดูดซับเสียงเพื่อป้องกันเหตุรำคาญต่อชุมชนรอบด้านสำหรับผู้ที่ปฏิบัติงานในสถานประกอบการที่มีเสียงดังนะครับควรสวมอุปกรณ์ป้องกันเสียงตลอดเวลาที่ทำงานหลีกเลี่ยงการแคะหูเพราะจะเกิดแผลทำให้เยื่อแก้วหูทะลุหรือติดเชื้อหลีกเลี่ยงการกระแทกบริเวณหูและศีรษะเข้ารับการตรวจสมรรถภาพการได้ยินเสียงอย่างน้อยปีละครั้งถ้ามีอาการผิดปกติเกี่ยวกับหูและการได้ยินควรพบแพทย์ทันทีนะครับใครที่รู้ตัวว่าเปิดโทรทัศน์เสียงดังอยู่ก็เบาเสียงลงได้นะครับคุณผู้ชมจะได้ฟังเสียงผมไปอีกนานๆวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับกรมควบคุมโรคห่วงใยอยากเห็นคนไทยมีสุขภาพดี